สวัสดีค่ะ มาอยู่กับนินินอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นินินจะพาทุกคนไปดู ตอนนี้เราอยู่ <laughs> ครับ วันนี้เราอยู่ที่ครัวริมน้ำบ้านไร่นะคะ ที่ โคราชนะคะ ที่เป็นร้านอาหารที่เรามาแวะกินอาหารกัน นี่คือจะอารมณ์เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ มีกล้วยไม้แล้วก็เนี่ย นี่คือรอบๆนะคะ รอบๆที่เรากินข้าวแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมาเดินชมบรรยากาศที่จริงที่นี่เขาใช้เป็นรีสอร์ทด้วย แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย แต่เราไม่ได้มาพักค่ะ เรามาแค่กินข้าวเฉยๆ รู้สึกว่าธรรมชาติแล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะ ส่วนแล้วก็ที่จริงวันนี้จะมีพี่สาวมาด้วยค่ะ แต่ว่าวันนี้พี่สาวมีธุระนะคะ เลยไม่ได้มาด้วยเลย วันนี้ขอฉายเดี่ยวนะคะ นี่ทุกคนเขามีเปลให้ด้วยนะ เอาไว้นอน แต่ว่ามันร้อนคงไม่นอนหรอก นี่เราเป็น เนื่องจากที่ว่ามันปิดมานานเลยค่ะ เลยไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่นะ คิดว่านะ เนาะ นี่มีน้ำตกด้วย น้ำตกเป็น น้ำจากธรรมชาตินะคะ เสียงดังจัง จะได้ยินไหม นี่น้ำตก แดดเริ่มออกแล้ว ตอนนี้ต้องรีบถ่ายแล้วนะ มีน้ำตก ด้วย น้ำตกต่อไปก็จะเป็น ทางนู้นก็จะเป็นทางบ้านพักแล้วนะคะ นี่ก็งง นั่นก็ห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะเป็นลานกว้างๆ ไม่ใช่ นี่ก็เป็นทางที่เราเดินมา แล้วนี่ก็เป็นร้านอาหารไป คนอย่างฉันวันที่ อันนี้ก็เป็นหน้าม้าจัดหน้าม้าใหม่ด้วย แล้วก็ เพิ่งลองคอลลาเจนใหม่ ลองกินแล้วไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่า มันก็เป็นห้องพักนะ เสียงดังเลย นี่ครัวริมไร่ไปนะ อ้าว เอาฟื้นสภาพนะคะ อย่าทะลุนะ ไปนะ เฮ้ย มันจะลงไป <laughs> ไม่ตกใจ รู้สึกกลัวนิดๆ แต่ก็ว่าจะถ่ายมาให้ดู หามุมที่สวยที่สุด นี่ค่ะ เจอแต่ใบไม้นะ กลับบ้านกัน ไม่รู้อาหารมาหรือยัง ไปดูอาหารกันเถอะปะ มาแล้วแครอท เนี่ย มาแล้ว นี่คือน้ำอะไร
แครอท
ปรับ
แครอท แครอท น้ำแครอท น้ำแครอท โหน้ำ
ให้นินยกคนเดียวไปเลย นินก็ถ่ายรูปสวย หันหน้าเข้าไปทำไม
ก็แบบกระบับกระบับ
รับ
เหมือนแครอทเลย
อร่อยไหม มาชิม อืมเข้ากัน
อืม
<laughs> ทำไมแกเดียวกินสองคน
ชิมแก้วเดียวกินสามคนไม่เหมือนกันสักคน
อืม อร่อยจริง
เค็มเค็ม เค็มปากให้เน้น
บาบู เดี๋ยวรออาหารมานะคะ เดี๋ยวมาถ่ายใหม่ กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก
ทำยังไง
3 4
ค่อยตักง่าย
5 6ไปอาหารมาแล้วครับ อาหารมาแล้วครับโอ้ยมันก็นั่นก็ช้างนังกาฟู มาจากประตูประตูต่อ <coughs>
ข้าวมา
ข้าวมาแล้ว
ข้าวมาพอดีเลยทุกคน
กับข้าวมาพอดีเลยทุกคน ทุกคนอยากโหเต็มหน้าพ่อเลยค่ะ ไหนกับข้าวมาแล้วเหรอ
เอา
นี่ส้มตำ
มีซุปปลาร้า ขนมปังหน้าหมู
ขนมปังหน้าหมู
แกงส้มตำ
ขนมปังหน้าหมูอร่อยมากพ่อกินละ
ไหนแม่ถือจะชิม
กินแล้วอร่อยมาก
ให้ต้องหันหน้าไปทางไหนทางลูกกับพ่อ
มันมาหาหนูคนเดียว
หันมาหาลูกคนเดียวลูกบอก
มา
นี่ต้องถ่ายสิเต็มเต็มจออย่างนี้ ตักตักตัก
อืม
อืม อืม อืมพ่อกินได้
แซ่บ
เหรอ
ขนมปังหน้าหมู
งั้นไม่ใช้ช้อนกลางนะจ๊ะ
ก็พ่อไม่ใช้
อืม กรอบมากเลย กรอบแบบอร่อย น่าทำกินมากเลย
มีผึ้งด้วยคิดดูธรรมชาติมาก เป็นไงนี่นิน
อร่อย
เป็นอาหารเช้าได้เลยค่ะ
อืม
จริงๆเขาก็เป็นอาหารเช้าเราสั่งมากินเที่ยง
อยากกินเล่น อืม
<laughs> สั่งมากินเล่นกัน
อืม อืม กินได้ ไปขอกิน
นะเดี๋ยวมาอีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวมาหน่อย มันต้องลงเอามากินข้าวผัด
ปึกปัก
อืม
นี่กุ้ง
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
เนี่ยเลยอะ
น้ำข้น
อืม
นี่ล่าเตียง
ล่าเตียง
อืม
อันนั้นล่าหมอนใช่ไหม โหเงียบมาก
<laughs> อะไรล่าหมอน
เตียงแล้วไงเตียงก็ต้องมีหมอน
อันนี้คือล่าเตียง
อืม เห็นหมดยัง
ล่าเตียงล่าเตียงไส้หมู
เหลือปลา
แล้วผักโขม
เหลือคั่ว
แกงคั่วกับปลา
คั่วหอยแครง
พ่อสั่งอะไรไปวะ
คั่ว คั่วหอยแครง
กับ
กับของแม่แม่สั่งอะไร พี่เนนสั่งสอง พ่อสั่งหนึ่งแม่สั่งหนึ่ง
ปลา
พ่อสั่งปลาอะไรวะ
ไม่มีปลาเขาไม่มีเราเปลี่ยนมาเป็นหอย
ไม่เออปลาเออไม่มาไม่มีปลา
ไม่มีปลาพ่อสั่งอะไรวะ
พ่อสั่งหอยแครงคั่วส่วนพ่อหอยแครงโบราณ
เออ แล้วก็ อะไรอีกอันหนึ่งวะ แม่สั่งอะไร
<laughs> อัลไซเมอร์ <laughs> จำไม่ได้
คั่วครับโอ้โหพันเปิด
แกงคั่ว
คั่วหอยขมไหมไม่ใช่ครับแกงคั่วนะครับคั่วหอยลายครับผม
หอยแครง
หอยแครงครับ ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย
แกงคั่วหอยแครงแบบสูตรโบราณ
โบราณ นี่ ใส่ชะอม
ชะอมไหม
โหหอมมากบอกตรงตอนนี้เห็นเห็นครับเห็นเห็น ดูครับชิ้นเป็นชิ้นเลย ข้นๆน้ำหยดติ๊ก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 เลยครับผม
น่ากิน
แล้วเราก็ตักมาครับผม เข้าไป
<laughs> ไม่ใช่ข้าว
อื้อหือ หอยแครงตัวใหญ่
อันนี้พ่อจะรีวิวให้ดู
อืม อร่อยมาก
อร่อยไหม
อืม
หอยแครง อวบ
อืม
นี่เนียนชิมไหม
อืม
กำลังอร่อยกับผัก
อยากสวย
น่าจะเป็นผักปังเหรอแม่ว่า
อะไรบ้าง
เวียดนามค่ะ
เล่นน้ำนะนี่นินเล่นน้ำนะเราอ่ะ
เราปลกอะไปล้างมือป่ะ
อ้าวหยิบ ไปสูงๆกันนั้น
ลงไม่ได้อะที่เคยติดนิ้วเลย
เอามาล้างหน้า
ไม่ได้ไม่เอา
แกล้งนะแกล้งนะทำมุกอ่ะ
ไม่เอาไม่เอามันสิวขึ้นมันแพง
ไม่คือหมายถึงว่าทำอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่นินยา
ไป
แสดงละครเก่ง
เรียนมาดี
เรียนมาดี acting ได้
ลอยล่องในภวังค์แห่งฝัน ต่อเติมรักนั้นจนเต็ม หัวใจ